Manomoney พอดแคสต์ สวัสดีครับ Manomoney พอดแคสต์ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองเนาะแล้วก็อยู่ให้กับ อยู่ให้ถูกที่อยู่ให้ถูกเวลาแล้วก็การทำเรื่อยๆการทำเรื่อยๆในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายเราอะ การที่เรารู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่การที่รู้ว่าเราอยู่ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้มันเป็นแรงผลักดันมันทำให้เป็นพลังทวีส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะวันนี้พอดีผมได้อ่านบทความดีๆนะจาก ในหนังสือ ความคิดไร้กระบวนท่ามานะครับผมแล้วก็ได้ บทความนี้มานะเป็น เรื่องที่ชวนให้มองนะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จก็คือมองเห็นตัวเองเราจริงๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มีเรื่องอะไรมามาดูกันละกันนะครับผมก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการอยู่ให้ถูกที่นะครับผมก็คือเขาพูดถึงเออนักกีฬานะครับผมกีฬาว่ายน้ำนะคุณไมเคิลเฟลป์นะครับผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยการคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาตินะทั้งหมด ยี่สิบแปด เหรียญนะครับผมแล้วก็ เป็นเจ้าของสถิสถิติโลกในการว่ายน้ำประเภทต่างๆมากถึง สามสิบเก้า รายการนะซึ่งยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนในประวัติศาสตร์นะในการแข่งขันโอลิมปิกทั้ง สาม ครั้งที่ผ่านมาถ้าเราเปรียบเทียบเฟลป์คนเดียวที่เป็นประเทศหนึ่งอ่ะประเทศเฟลป์เนี่ย จะได้รับ อันดับเหรียญอยู่ในอันดับที่ สิบสอง จากทั้งหมด สองร้อยหก ประเทศ ก็คือแบบโอ้โหติดแรงแบบสูงมากเลยนะครับผมก็คือเฟลป์เนี่ยถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกที่เคยได้เห็นมาคุณคุณเฟลป์เนี่ยเขาสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรนะหนัก เก้าสิบ กิโลกรัม นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมา พักยกกันตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะครับผมก็คืออีกคนหนึ่งก็คือ คุณ อีแชมเกอรูชนะครับผมเป็นนักวิ่งทีมชาติโมร็อกโกเจ้าของสถิติโลกระยะเป็นนักวิ่งนะระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรและ สองพัน เมตรซึ่งเขาเป็น เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกสองเหรียญแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นนักวิ่งระยะกลางที่ดีที่สุดในโลกด้วยชื่อของอีแชมเกอรูชเนี่ยได้รับการบรรจุเข้าอยู่ในหอเกียรติยศของ ไอ เอ เอ เอฟ ด้วยนะครับผมก็คือ International Association of Athletic Federation นะซึ่ง คุณอีแชมเกอรูชเนี่ยมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรเนาะแล้วก็หนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งพอพูดถึงส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักเนี่ยของคุณไมเคิลเฟลป์แล้วก็คุณอีแชมเกอรูชเนี่ยนะครับผม ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกีฬาที่ซ้อมหนักมากนะโดยเฉพาะ ไมเคิลเฟลป์เนี่ยซ้อมว่ายน้ำสัปดาห์ละเจ็ดวัน วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะ หมายความว่าในหนึ่งปีเขาไม่มีวันหยุดเลยแม้แต่วันเดียว แต่ความเป็นจริงแล้วอะแค่การซ้อมหนักอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้พอนะ เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้งสองคนน่ะใส่ คือความสูงเนี่ยต่างกันเนาะ คนหนึ่งสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อีกคนหนึ่งสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แต่ว่าเขาทั้งสองคนใส่กางเกงที่มีความยาวจากเป้าด้านล่างลงไปถึงปลายขากางเกงด้านในเท่ากัน คำถามก็คือ แล้วมันเท่ากันได้ยังไงนะครับผม ในเมื่อทั้งสองคนสูงต่างกัน สิบเจ็ด เซนติเมตร คำตอบก็คือเฟลนะครับผม เฟลที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะ มีขาที่ค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับความสูง แต่เขามีช่วงตัวที่ยาวมาก แล้วก็น้ำหนักเยอะกว่า เอลเกรูทนะครับผม ในขณะที่อีแชมเกรูทนะครับผมมีช่วงตัวที่ค่อนข้างสั้น เมื่อเทียบกับความสูง ฉะนั้นจึงทำให้เขามีช่วงขาที่ยาวมากกว่าเมื่อเทียบกับความสูงของเขา และเขาก็เป็นคนที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไป เขาก็คือนักกีฬาที่ช่วงตัวยาว จะได้เปรียบมากตอนว่ายน้ำ แล้วก็น้ำหนักตัวก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนัก เพราะว่าเราอยู่ในน้ำนะครับผม ส่วนนักกีฬาที่ช่วงขายาว ก็จะได้เปรียบมากตอนวิ่ง และน้ำหนักตัวที่น้อยก็จะทำให้วิ่งได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเราสลับกันโดยเปลี่ยนให้ถ้าเกิดให้ไมเคิลเฟลป์เนี่ย มาวิ่งแทน และให้คุณอีแชมเกรูทเนี่ยมาว่ายน้ำแทน คุณคิดว่าทั้งสองคนจะเป็นสุดยอดนักกีฬาได้ไหมอ่าคำถามนี้ก็เลยเป็นคำถามที่ ให้เราได้คิดนิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นความสำเร็จเนี่ยบางทีจึงไม่ได้อยู่ที่ความรักในสิ่งที่ทำ หรือการทำงานหนักอย่างเดียวนะ แต่ต้องดูด้วยว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วก็เราอยู่ถูกที่หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ถ้าหากเราอยู่ผิดที่ผิดทางมันก็จะเป็นเรื่องยากที่เราจะ ไปสู่ความสำเร็จ หรืออาจจะไปถึงความสำเร็จนะ แต่ว่าอาจจะไปได้ช้านะครับผม เพราะฉะนั้นลอง ก็จะมีสี่คำถามนะที่ให้เราลองถามตัวเองดูนะครับผมว่าแบบนี้มัน เหมาะกับเราไหม แล้วก็ แล้วก็พูดกับตัวเองสม่ำเสมอว่าแบบนี้มัน ถูกทางหรือเปล่านะครับผมหนึ่งก็คือเรารู้สึก กับสิ่งที่เราทำอ่ะ เป็นธรรมชาติ ไม่ได้ฝืนอะไรตอนทำเรารู้สึกแบบนั้นไหมเรารู้สึกว่าอย่างเช่นในเรื่องของอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมาก เช่นบางคนบอกชอบตอน presentation อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง ไปเตรียมตัวอะไรเยอะเอาบทมาเดี๋ยวเราไปต่อแต่ว่าเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ฝึกฝนให้มันชำนาญมากพออ่าฮะนี่ก็จะเป็นเรื่องที่หนึ่งนะหรืออาจจะเป็นอื่นๆบางคนชอบร้องเพลง อ่ะแต่ว่าร้องเฉยๆไม่ได้มีการฝึกไม่ได้อะไรอื่นๆแต่รู้นะตัวเองเสียงดีตัวเองร้องเพราะอะไรเงี้ยแต่เรารู้นะว่านี่คือธรรมชาติของเรานะครับต่อมาเรื่องที่สองก็คือ เรื่องที่เราทำแล้วสนุกแต่คนอื่นเนี่ยไม่เข้าใจว่าเราทำแล้วสนุกได้ยังไงนะครับผมเช่นบางคนชอบ เขียนนะชอบเขียนเขียนเรื่องราวอ่ะเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆเออผมก็รู้สึกนะบางคนเขียนได้แบบยาวมากๆเลยนะผมก็งงว่าเขียนอะไรนะแต่ว่าเออเขาก็จะเล่าให้มาเป็นสตอรี่ที่แบบ เรื่องราวมีตัวละครที่แบบเยอะมากอะไรแบบนี้นะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่าอ๋อเออจริงๆโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยมันแตกต่างกันจริงๆเนาะต่อมาเรื่องที่สามก็คือเรื่องที่คนชอบมาปรึกษาเราอ่าคือเรื่องไหน เรื่องไหนที่คนชอบมาปรึกษาเราเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคู่ครองเรื่องความรัก เรื่องการเรียนเรื่องอะไรแบบเนี้ยก็คือลองดูว่าคนชอบมาปรึกษาเราเรื่องอะไรแสดงว่าเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกเขาสบายใจเวลาคุยกับเราแล้วเราอาจจะมีความชำนาญเฉพาะทางในเรื่องเรื่องนั้นด้วยนะครับผมสุดท้ายเรื่องที่เราอยากศึกษาโดย ไม่มีใครมาบังคับนะครับผมก็คือเราอยากที่จะเรียนรู้เรื่อยๆอ่ะ เรื่องนี้เราอ่านแล้วเรารู้สึกเราสนุกกับมันอ่ะเราอ่านแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เสียเวลาที่จะมาทำอะไรที่เป็นเรื่องแบบนี้นะครับผมก็อันนี้แหละก็คือเรื่องที่เราอยากศึกษาโดยที่ไม่มีใครมาบังคับ เนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้นึกถึงแบบจริงจังไงก็ลองมานั่งดูก่อนว่าเราไป ดูเรื่องอะไรมาที่เราชอบนะแต่เรายังไม่ได้มาดูแบบจริงจังอ่า ก็มาลองดูนะครับผมนี่ก็จะเป็นสี่คำถามนะที่ให้ลองพูดคุยกับตัวเองดูนะว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ มัน อยู่ให้ถูกที่ถูกทางหรือว่าจัด อะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางมันก็น่าจะเห็นภาพชัดเห็นภาพในเป้าหมายมากขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้หากคุณชอบใจนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเรา Manomoney ด้วยนะครับผมก็ ผ่านมาเจ็ดร้อยซับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมก็วันนี้ก็อยากฝากไว้นะ ท่านใดที่ฟังก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ